ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สัพเพ ธัมมา อนัตตา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้า 277 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 368 ข้อที่ 576 ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้น ย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่ตามธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัว ตามธรรมดา คือความที่สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่ายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่ สังขารทั้งหลายทั้งปวง เป็นทุกข์ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่ายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา คือความที่ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนัตตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เข้าใจได้ง่ายว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวง เป็นอนัตตา